เราเคยให้ทานมาเกือบตลอดชีวิต ถามตัวเองซิทราบไหมว่าให้ทานอย่างไรจึงจะเป็นอริยบุคคล ถ้าโยมไม่เคยเสพคบพุทธวจนะโยมจะไม่ทราบว่าให้ทานแบบไหนเป็นอริยบุคคล ให้ทานดีไหม ดี แต่ให้ทานแล้วยังเป็นปุถุชนอยู่ตายแล้วก็ยังไม่พ้นนรก ได้ไปเกิดเป็นเทวดาก็จริงแต่ตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยต่อเป็นอาคามีผู้เจ้าเรียกว่าเป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ การให้ทานแบบเดียวที่จะทำให้ได้อริยบุคคล คือการให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต คือการที่มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน คนคนนี้ให้ทานแบบนี้ คนคนนี้เมื่อตายแล้วจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมา เรียกว่าเป็นอนาคามี กลับไปเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพนั้น ยังไม่ต้องพูดเรื่องศีล ยังไม่ต้องพูดเรื่องปัญญา ยังไม่ต้องเห็นอริยสัจอะไร พรหมกายิกามีอายุหนึ่งกัปสิ้นอายุขัยหนึ่งกัปแล้วก็จะเป็นอนาคามี นี่ให้ทานแบบนี้ โยมสองคนให้ทานเหมือนกัน แต่คนหนึ่งวางจิตผิด คนหนึ่งวางจิตถูก คนนี้รอด คนนี้ยังไม่รอด วางจิตผิดเป็นอย่างไร พระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้า ให้ทานอย่างไร จึงได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ แล้วให้ทานแบบใด ให้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ พระองค์บอกสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน ระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วพวกนี้จะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ที่ยังต้องกลับมาเป็นอาคามี ไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยพวกที่สองไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในผล ไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่หลังจากตายจากดาวดึงส์แล้ว ก็ยังต้องเป็นอาคามีไม่พ้นนรก วางจิตแบบนี้ คิดว่าให้ทานเป็นการดี ก็ยังไม่รอดพวกที่สามไม่คิดสองแบบ แต่คิดว่าให้เพราะทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมา พวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามา และหลังจากตายจากเทวดาแล้วก็กลับมาเป็นอาคามีอีกเช่นกัน ไม่รอดจากอบาย พวกต่อไปเขาคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า พวกนี้มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งคือชั้นดุสิตแต่หลังจากตายจากชั้นดุสิตก็ยังกลับมาเป็นอาคามีอีกเช่นกันอีกพวกหนึ่งที่คล้ายๆกันคือสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าแต่ทำอย่างนี้เพราะเชื่อฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนไปฟังฤาษีปริพาชกเขาสอนมาแล้วก็เชื่อทำตามเขาไม่ได้ฟังตถาคตพวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนิมมินิมมานรดีหลังจากตายจากนิมมานรดีแล้วก็เป็นอาคามีกลับมาสู่สังสารวัฏเหมือนเดิมไม่พ้นนรกพวกสุดท้ายวางจิตว่ายังไงให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตพวกนี้รอดอีกพวกหนึ่งที่โยมอาจจะคิดว่าฟังแล้วดูดีคือให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจเพื่อความสบายใจมีความสุขใจพวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตีเป็นเทวดาชั้นสูงสุดในชั้นกามภพแต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้วก็กลับมาเป็นอาคามีอีกเช่นกันไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเห็นไหมดังนั้นคนสองคนให้ทานเหมือนกันเนี่ยถ้าไม่รู้พุทธวจนะก็ยังดำรงความเป็นปุถุชนอยู่เหมือนเดิมพระองค์จึงตรัสไว้ในอนุตตริยะหกประการปาริจริยานุตตริยะการบำรุงที่ประเสริฐเราไปบำรุงใครอริยะจะบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคตพระองค์บอกการบำรุงพราหมณ์มหาศาลกษัตริย์มหาศาลข้าบดีมหาศาลบำรุงสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็มีอยู่พระองค์ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีแต่นั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ได้เป็นไปพร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานแต่ถ้าบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคตการบำรุงนั้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานเห็นไหมพระองค์ตรัสเรื่องนี้ไว้หกประการเรื่องของการที่ทัศนานุตตริยะเห็นที่ประเสริฐไปเห็นอะไรสวนานุตตริยะการฟังที่ประเสริฐฟังอะไรการศรัทธาที่ประเสริฐลาภานุตตริยะการได้ลาภคือการได้ศรัทธา เราศรัทธาใครวันนี้เราศรัทธาใครเราบอกเราศรัทธาพระพุทธเจ้าแต่จริงหรือเปล่าที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องหรือไม่ เราทุกคนบอกอยากทำศาสนาพุทธให้เจริญเราศรัทธาพระเจ้าแต่ความศรัทธาของเราผิดเพี้ยนไปจากที่ผู้เจ้าบัญญัติเราไปเคารพเทพเจ้าอื่นเราไปบำรุงสิ่งอื่นแต่ไม่ได้บำรุงตถาคตหรือสาวกของตถาคตที่ถูกต้องดังนั้นไม่ใช่ลาภานุตตริยะสิกขานุตตริยะการศึกษาที่ประเสริฐวันนี้เราศึกษาพุทธวจนะหรือยังหรือเราศึกษาคำของใครคำใครแต่งขึ้นใหม่ดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ต่อมาคือการบำรุงที่ประเสริฐเมื่อเขาได้เห็นเขาได้ฟังเขาได้ศรัทธาเขาได้ศึกษาเขาจะไปบำรุงการบำรุงที่ประเสริฐคือบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคตและสุดท้ายข้อที่หกคือการตามระลึกที่ประเสริฐกลับไปจากการบำรุงแล้วระลึกถึงใคร ระลึกถึงปริพาชกระลึกถึงพิธีกรรมอะไรหรือระลึกถึงคำสอนของตถาคตสมณะสักยปุตยะวันนี้กลับไปแล้วระลึกถึงเรื่องอะไรโอ้วันนี้ได้ฟังคำของตถาคตวันนี้ได้ฟังพุทธวจนะนี่เป็นการตามระลึกที่ประเสริฐนี่คือเรียกว่าอนุตตริยะหกประการสิ่งเหล่านี้จึงนำมาบอกพวกเราณวันนี้อยากให้พวกเราได้ทราบเหลือเกิน